จากผู้อพยพชาวไทยสู่เจ้าของแบรนด์ขนตาปลอมรายได้กว่า 1,500 ล้านบาท ย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีก่อนค่ะ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเขาอายุแค่ 7 ขวบเท่านั้นเองนะคะ เขาตัดสินใจอพยพหนีความยากจนจากกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของประเทศไทยเราเนี่ยไปยังสหรัฐอเมริกาพร้อมกับคุณแม่ของเธอ เพื่อที่จะแสวงหาโอกาสใหม่ๆในการดำเนินชีวิต จนมาถึงวันนี้ค่ะ เธอนั้นเป็นเจ้าของแบรนด์ Glamnetic ผู้ผลิตขนตาปลอมที่ใช้เทคโนโลยีแม่เหล็ก ซึ่งสามารถทำรายได้ในปีที่ผ่านมาให้เธอถึง 1,567 ล้านบาท ผู้หญิงไทยคนนี้เป็นใคร และธุรกิจของเธอมีจุดเริ่มต้นมาอย่างไร ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
และนี่คือลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง สนับสนุนโดยแอป Blockdit อยากได้ไอเดียใหม่ๆ ลองใช้ Blockdit
คุณ AnnMcFerran เป็นคนไทยโดยกำเนิดนะคะ เธอเกิดที่กรุงเทพมหานครเนี่ยแหละค่ะ แต่หลังจากที่คุณแม่ของเธอนั้นแต่งงานใหม่ ก็ได้ตัดสินใจพาเธอนั้นอพยพย้ายมาอยู่ที่สหรัฐอเมริกา ตอนนั้นเธอก็อายุได้ 7 ขวบนะคะ หลังจากที่ย้ายมาที่อเมริกาแล้วเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ของเธอก็อยากให้เธอเนี่ยเป็นหมอ เพราะมองว่าเป็นอาชีพที่มั่นคงนะคะ ซึ่งเธอเองก็เรียนเก่งค่ะสุดท้ายก็สามารถสอบเข้าหลักสูตร Pre-Med ได้ หลายคนฟังแบบนี้นะคะ ก็คงคิดว่าชีวิตของเธอก็คงจะประสบความสำเร็จเหมือนกับแผนที่วางเอาไว้เนาะ แต่ว่าความเป็นจริงนั้นเนี่ย มันไม่ใช่แบบที่หลายๆคนคิดกันเลย เพราะว่าหลังจากที่เธอเรียนจบ Pre-Med เนี่ย ชีวิตก็ไม่ได้เป็นเหมือนแผนที่วางเอาไว้ เพราะว่าตัวเธอเองเนี่ยมีหนี้สินจำนวนมาก และจำเป็นต้องหาเงินมาใช้หนี้โดยด่วนด้วย ทำให้คุณแอนเนี่ยเขาตัดสินใจว่าจะไม่เรียนต่อหมอค่ะที่สำคัญนะคะ อีกมิติหนึ่งก็คือคุณแอนเขายังค้นพบตัวเองด้วยค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาไม่ได้อยากเป็นหมอเลย แต่สิ่งที่เขาชอบแล้วก็ทำมันได้ดีเนี่ยนะคะ ก็คืองานศิลปะแล้วก็การแต่งหน้า รู้ไหมคะว่าคุณแอนเนี่ยนะคะ เคยขายภาพวาดของตนเองได้เป็นเงินสูงกว่า 300,000 บาท ตอนนั้นเนี่ยคุณแอนอายุได้แค่ 20 ปีเท่านั้นเองแต่แน่นอนนะคะว่านึกถึงการมาเป็นศิลปินเพื่อเลี้ยงชีพเนี่ยนะคะหลายคนก็คงจะมีภาพเดียวกันว่าถ้าจะมาวาดภาพขายไปวันๆเนี่ยมันก็คงจะไม่ค่อยยั่งยืนแล้วก็มั่นคงเท่าไหร่ คุณแอนเขาก็เลยได้ไอเดียค่ะว่า เขาจะนำพรสวรรค์ด้านศิลปะของตัวเองที่มีเนี่ยมาต่อยอดทำเป็นธุรกิจ แต่พรสวรรค์ด้านศิลปะของเธอเนี่ยนะคะก็ไม่ได้ถือเป็นจุดเริ่มต้นเดียวที่ทำให้เธอมีแรงบันดาลใจลุกขึ้นมาทำธุรกิจนะคะเพราะว่าเธอเอาปัญหาที่เจอในทุกๆวันเนี่ยมาเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจด้วย นั่นก็คือการที่เธอนั้นเป็นชาวเอเชียที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาใช่ไหมคะ ในอเมริกาเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องของการบูลลี่นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบูลลี่ชาวเอเชีย ซึ่งเธอก็เจอปัญหานี้มาโดยตลอดเหมือนกัน แต่เธอบอกว่าเธอค้นพบอย่างหนึ่งค่ะว่าทุกครั้งเนี่ยที่เธอติดขนตาปลอมนะคะ เธอจะรู้สึกว่าเธอมีความสวยแล้วก็มีความมั่นใจขึ้นมาในทันที แล้วในสายตาของเธอเองเนี่ยเธอก็มองว่าการที่เธอลุกขึ้นมาแต่งหน้านะคะให้ตัวเธอเองนั้นมีความมั่นใจเนี่ยมันก็คล้ายๆกับการทำงานศิลปะชิ้นหนึ่งและนี่แหละค่ะก็เป็นจุดเริ่มต้นนะคะทำให้เธอคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเธอเอาพรสวรรค์เรื่องของศิลปะแล้วก็เธอก็เอาความมั่นใจนะคะที่เธอคิดว่าเธอทำได้ดีกับการแต่งหน้านะคะมารวมกันแล้วก็ก่อตั้งขึ้นมาเป็นแบรนด์ Glamnetic ที่ทำธุรกิจผลิตขนตาปลอมขึ้นมาแน่นอนนะคะว่าธุรกิจขนตาปลอมของเธอเนี่ยไม่ใช่ขนตาปลอมธรรมดาธรรมดาที่เราเห็นกันตามท้องตลาดทั่วไป แต่ว่าเป็นขนตาปลอมที่ใช้เทคโนโลยีแม่เหล็กยึดเอาไว้ ซึ่งต้องบอกว่าที่มาของขนตาปลอมแม่เหล็กนี้เนี่ยนะคะก็มาจากปัญหาของตัวเธอเองเนี่ยแหละค่ะทีน่าว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยก็จะเจอปัญหานี้เหมือนกันก็คือเวลาจะติดขนตาปลอมเนี่ยเวลาแต่งหน้าเนี่ยนะคะมันก็จะต้องใช้กาวใช่ไหมถ้าเป็นขนตาปลอมปกตินะคะ กาวตรงนี้มันก็จะโอ้ติดยากเชียวนะคะแล้วก็บางทีเนี่ยก็กาวมันก็จะเยิ้มเลอะเทอะเต็มไปหมดนะคะก็พอติดเสร็จเนี่ยก็ต้องค่อยๆใช้แหนบนะคะจับขนตาให้มันยึดอยู่กับกาวไม่งั้นมันก็จะแบบเหมือนเผยอขึ้นหลุดออกมานะคะซึ่งหลายคนเนี่ยรวมทั้งทีน่าด้วยนะคะจะค้นพบว่ามันเป็นขั้นตอนที่แบบใช้เวลานานมากนะคะแล้วก็มีความยุ่งยากมากกับการที่เราจะติดขนตาปลอมบนใบหน้าของเราซึ่งเธอก็คิดถูกค่ะเพราะว่าเธอบอกว่าปัญหาเนี้ยมันเป็นปัญหาที่ผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยเจอเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณ AnnMcFerran ก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันมี pain point อยู่นะคะก็เลยอยากจะสร้างหรือผลิตขนตาปลอมที่ติดง่ายซึ่งขนตาปลอมเทคโนโลยีแม่เหล็กเนี้ยที่เธอได้ไปค้นพบมาเนี่ยนะคะก็ตอบโจทย์แล้วก็แก้ปัญหานี้ได้เป็นอย่างดีเธอเลยตั้งมั่นเลยค่ะว่างั้นเดี๋ยวเธอจะมาลุยกับธุรกิจขนตาปลอมนี่แหละ แล้วก็เริ่มลงมือศึกษาแผนธุรกิจแล้วก็การตลาดต่างๆด้วยตัวเองนะคะทั้งหมดเนี่ยเธอศึกษาจากโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละเป็นเวลาทั้งสิ้นอยู่1ปีเต็มที่เธอค่อยๆเก็บเกี่ยวข้อมูลแล้วก็วางแผนธุรกิจของตัวเอง หลังจากที่เธอคิดว่าเธอเก็บข้อมูลมาพร้อมแล้วแล้วก็มีความรู้มากพอที่จะก่อตั้งเป็นธุรกิจของตัวเองแล้วเนี่ยนะคะ เธอก็ได้ตัดสินใจเปิดตัวแบรนด์ขนตาปลอมที่ใช้เทคโนโลยีแม่เหล็กขึ้นมาในปี 2019 ค่ะ ที่น่าสนใจก็คือเพียงแค่ 6 เดือนเท่านั้นหลังจากเปิดตัวนะคะธุรกิจของเธอเนี่ยก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยทำรายได้เนี่ยหลัก10ล้านบาทต่อเดือนเลยทีเดียว หลายคนคงจะคิดต่อนะคะว่า และอะไรที่ทำให้ธุรกิจขนตาปลอมของเธอประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ถึงแม้ว่าจะมีขนตาปลอมที่อยู่ในท้องตลาดอยู่แล้วและจริงๆไอ้ขนตาปลอมที่ใช้เทคโนโลยีแม่เหล็กเนี่ยก็มีอยู่แล้วด้วยเหมือนกันนะคะ แต่สิ่งที่เธอค้นพบเนี่ยนะคะเธอก็บอกว่าขนตาปลอมแม่เหล็กที่มีขายอยู่ในท้องตลาดทั่วไปนั้นเนี่ยขนาดมันใหญ่ไปแล้วก็เวลาติดแล้วมันจะดูปลอมนะคะนอกจากนี้เนี่ยแม่เหล็กที่อยู่ในขนตาปลอมที่ขายอยู่ในปัจจุบันตอนนั้นที่เธอแบบตัดสินใจมาทำธุรกิจนี้เนี่ยนะคะเธอก็บอกว่า มันมีแม่เหล็กยึดมากสุดแค่ 3 อันเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นติดไปเนี่ยยังไงมันก็ไม่ค่อยแน่นหนา แล้วก็จะหลุดอยู่เรื่อยๆนะคะ คุณ AnnMcFerran ก็เลยบอกว่าเอ้ยมันมีช่องโหว่ของตลาดตรงนี้อยู่ เอามาปรับปรุงให้ Product หรือว่าผลิตภัณฑ์ของคุณแอนเองเนี่ยนะคะ มันดีขึ้น ดีขึ้นยังไง เขาบอกว่าขนตาปลอมของเขาเนี่ยนะคะ จะมีแม่เหล็กยึดถึง 6 ตัว แล้วก็เป็นชิ้นแรกในโลกที่มีแม่เหล็กยึดถึง 6 ตัวแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอแม่เหล็กมันเยอะ ก็จะทำให้ขนตาตัวนี้ติดแน่นได้เหมือนกับการใช้กาวเลย และที่สำคัญเนี่ยนะคะ ขนตาแม่เหล็กของเธอเนี่ยจะต้องใช้คู่กับอายไลเนอร์ชนิดพิเศษ ที่ทางแบรนด์ของคุณแอนเนี่ยผลิตขึ้นมา ซึ่งอายไลเนอร์เนี่ยนะคะจะมีส่วนผสมของแม่เหล็กขั้วตรงข้ามอยู่ทำให้สามารถยึดกับขนตาปลอมเนี่ยได้ไม่ยาก เรื่องนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นการแก้ปัญหา pain point ของคุณผู้หญิงทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยเวลาที่เราติดขนตาปลอมเนาะถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยจะพอนึกภาพออกนะคะว่าเราติดขนตาปลอมเสร็จเราก็ต้องกรีดอายไลเนอร์ทับอยู่แล้วนะคะ ซึ่งการที่อายไลเนอร์ของแบรนด์คุณแอนเนี่ยนะคะมันมีแม่เหล็กขั้วตรงข้ามผสมอยู่เนี่ยมันก็เลยทำให้แบบยึดติดกันกับตาเราเนี่ยได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้ มันดูเนียนขึ้นด้วยนะคะ กลายเป็นว่าสินค้าของคุณแอนเนี่ยนะคะ มันก็เลยครบจบในเซตเดียว และที่สำคัญนะคะ พอลองมาดูตัวเลขของธุรกิจขนตาปลอมในโลกใบนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าธุรกิจนี้เนี่ยเติบโตดีมาก มีการคาดการณ์กันนะคะว่าอุตสาหกรรมขนตาปลอมเนี่ยจะมีมูลค่าสูงถึง 56,440 ล้านบาทเลยทีเดียว ภายในปี 2024 ก็คืออีก 3 ปีจากนี้เนี่ยจะมีอัตราการเติบโตเฉลี่ยสูงถึงปีละ 7.4%ส่วนหนึ่งเนี่ยก็มีปัจจัยนะคะมาสนับสนุนจากเรื่องของโลกโซเชียลมีเดียทั้งหลายค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเราเปิดไทย IG ดู Facebook นะคะ หรือว่าดู TikTok ก็ตามเนี่ย เราจะเห็นว่ามันมีเทรนด์ของการแบบสอนแต่งหน้า โพสต์การแต่งหน้าลงในโซเชียลเนี่ยนะคะ เยอะมากเนาะ มีตัวเลขเก็บมาฝากนะคะว่าใน Instagram เนี่ยนะคะเขาบอกว่ามีคนที่โพสต์เรื่องของคลิปแต่งหน้าเนี่ยกว่า 75 ล้านโพสต์ โดยที่ใช้ hashtag MUA ที่ย่อมาจาก Makeup Artist นั่นเองนะคะ และก็ไม่ใช่แค่อุตสาหกรรมขนตาปลอมนะคะ ที่คุณแอนเขาเห็นเทรนด์การเติบโตในอนาคต เขายังไป spot เห็นอีกเทรนด์หนึ่งค่ะ นั่นก็คือเรื่องของการตกแต่งเล็บมือให้สวยงาม ซึ่งก็ถือว่าเป็นเทรนด์ใหญ่มากของผู้หญิงในยุคนี้นะคะ แน่นอนว่าการเข้าร้านทำเล็บแต่ละครั้งเนี่ยมันก็มีราคาค่อนข้างสูงนะคะ คุณแอนเองเขาก็เห็นโอกาสตรงนี้ค่ะ เขาก็เลยมีการขยายแตกลายธุรกิจนะคะ มาทำเล็บปลอม ซึ่งเล็บปลอมตรงนี้เขาบอกว่าเขาจะให้ ผู้ซื้อเนี่ยสามารถเลือกซื้อแล้วก็เอาไปติดกันเองได้เลย ในราคาที่ย่อมเยานะคะ ไม่ต้องไปที่ร้านทำเล็บอีกต่อไป และแน่นอนว่าธุรกิจเล็บปลอมของเธอเนี่ยก็ประสบความสำเร็จมากค่ะ เพราะว่าเติบโตกว่า 200% ภายใน 1 ปีที่เธอเปิดตัวมา และในปัจจุบันนะคะแบรนด์ของคุณ AnnMcFerran เนี่ยก็ไม่ได้หยุดแค่ขนตาปลอมแถบแม่เหล็กกับเล็บปลอมอย่างเดียวนะคะแต่เขาเนี่ยก็ยังเดินหน้าพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนได้มีการประกาศความร่วมมือครั้งยิ่งใหญ่กับ Sanrio ค่ะก็สำหรับผู้หญิงก็จะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะเป็นเจ้าของตัวการ์ตูนอย่าง Hello Kitty นะคะในคอลเลกชัน 25 SKU ค่ะซึ่งคุณแอนบอกว่าการประกาศความร่วมมือครั้งนี้ก็จะเป็นการขยายฐานผู้บริโภคให้เติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะและที่สำคัญเนี่ยก็จะได้กลุ่มลูกค้าใหม่ๆนะคะที่เป็นแฟนคลับ Sanrio เนี่ยได้มารู้จักกับผลิตภัณฑ์ของเธอมากขึ้นด้วยโดยธีมหลักๆของคอลเลกชันนี้นะคะคือการเดินทางหลังจากการกักตัวช่วงโควิด -19 ซึ่งก็จะมีตัวละคร Sanrio ทั้งหลายเช่น Hello Kitty My Melody Choco Cat เนี่ยนะคะก็จะออกมาเป็นคอลเลกชันลักษณะคล้ายๆเป็นกระเป๋าเดินทางของตัวเองที่จะเต็มไปด้วยขนตาปลอมแล้วก็อายไลเนอร์ของแบรนด์คุณแอนนั่นเองค่ะสุดท้ายนี้นะคะแน่นอนว่าสิ่งที่เราเรียนรู้ได้จากเรื่องราวของคุณแอนก็คือการที่เธอทำธุรกิจและประสบความสำเร็จแบบนี้เนี่ยถ้าย้อนกลับไปดูนะคะไม่ได้มาด้วยดวงหรือว่าโชคช่วยแต่ว่ามาจากการที่เธอนั้นมองเห็นช่องว่างและโอกาสในการทำธุรกิจค่ะและที่สำคัญนั้นเธอนั้นไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตนะคะแต่เธอก็มาค้นหาตัวเองค่ะว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเธอมีจุดแข็งอะไรที่ซ่อนอยู่และสามารถแปลงจุดแข็งเหล่านั้นเนี่ยให้กลายมาเป็น สินทรัพย์อะไรที่สามารถต่อยอดในการสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเธอได้บ้างนะคะและเธอก็มาค้นพบว่าเรื่องของงานศิลปะเรื่องของการแต่งหน้าเนี่ยแหละซึ่งพอเธอค้นพบแล้วเนี่ยนะคะแน่นอนว่าพอจับทางถูกแล้วต่อยอดอย่างถูกต้องอะไรก็ฉุดเธอไม่อยู่อย่างที่เราเห็นตัวเลขของรายได้ของแบรนด์คุณแอนในวันนี้เนี่ยนะคะทั้งธุรกิจขนตาปลอมแล้วก็เล็บปลอมเนี่ยในปีที่ผ่านมาก็กวาดรายได้รวมกันไปกว่า 1,567 ล้านบาทกันเลยทีเดียวสุดยอดจริงๆค่ะและนี่คืออีกหนึ่งกรณีศึกษาที่น่าจะมาเป็นแรงบันดาลใจดีๆที่วันนี้ลงทุนแมนเอามาฝากทุกคนค่ะ
กดติดตามลงทุนแมนพอดแคสต์ได้ทุกช่องทาง ทั้ง Spotify SoundCloud Apple Podcast Podbean และ Blockdit